สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดสงสารอาการแม่แท้ๆใบตอง ล่าสุดสั่งเรียกตัวกลับใต้ด่วน สุดสงสารในการล่าสุดแม่ใบตอง สั่งเรียกกลับใต้ด่วน กลายเป็นสาวที่ได้รับความสนใจที่สุดในนาทีนี้สำหรับใบตอง พิมวรินทร์สาวสวยที่ตกเป็นข่าวกับอดีตพระกาโตะ โดยจากการสืบประวัติของชาวโซเชียลพบว่าใบตองเป็นพริตตี้สาวที่มีประสบการณ์ทำงานในแวดวงรถยนต์มาอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าตัวยังเปิดเพจ Facebook TikTok และช่อง YouTube ที่อัปเดตคอนเทนต์รีวิวรถยนต์หลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ นอกจากนี้ในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาสาวใบตองก็ยังโพสต์คลิป ไปทำหน้าที่พริตตี้ในงานมาด้วย อย่างไรก็ตามสาวใบตองนั้นมีผลงานในวงการบันเทิงมาอย่างมากมาย ซึ่งก็ตรงตามที่พี่อุ๊บวิริยะเคยให้สัมภาษณ์กับทางคมชัดลึกบันเทิงเอาไว้ว่า ใบตองอยากเป็นดารามาก โดยพี่อุ๊บเองซึ่งเป็นนักปั้นมือทองก็ยังเอ่ยปากชมว่าเด็กคนนี้มีความสามารถ สวยด้วยเก่งด้วยรีวิวอะไรได้หมด แต่ยังขาดคนสนับสนุน อย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวก็มักจะมีช่อง YouTube ก็ก็แก๊กๆด้วยตัวเองไป ตนก็เลยอยากจะช่วยผลักดันเข้าสู่วงการ แต่ด้วยที่สิ่งสาวใบตองทำก็คงจะยากหน่อยที่จะเดินทางเส้นนี้ เพราะคนไทยไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลย ล่าสุดอุบวิริยะเผยว่าตอนนี้ทางครอบครัวของสาวใบตองขอให้กลับบ้านที่ภาคใต้ก่อน เนื่องจากทางตระกูลได้รับความอับอายกับสิ่งที่เกิดขึ้น เลยอยากให้อยู่เงียบๆไปก่อน หากเรื่องซาซาแล้วอาจจะตัดสินใจอีกที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ